อันนี้เป็น ทางเข้าน้องหมา อันนี้เป็นบรรยากาศหลังร้าน อ๋อ
ห้องนี้ได้
อ๋อ แล้วก็เข้าทางนี้ก็ได้ด้วย
จะต้อง
โอ้ย ร้านสวยนะเนี่ย ควรจะต้องเป็นเพลงอะไรดี ชาชาหรือซาลา
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพริกแกงครับ ทำไมอยู่ร้านนี้คือร้านนี้เรากินมาถ้ามาการหรือมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์เราจะแวะมากินร้านนี้ตลอด แล้วก็มีเมนูที่เราชอบก็คือแกงป่า แล้วก็ไก่รวนใช่ไหม
ไก่รวนคือ play safe ร้านนี้อร่อยแน่นอน
เออเพราะว่าลอง search ร้านอื่นๆที่เราเคยมากินมันจะมีคอมเมนต์เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง
เราก็มาดูว่าร้านนี้ยังจะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
ไม่มีคนเลย very good
จะ pan ไป pan มาเพื่อ
สะดวกแบบนี้
<laughs>
มากับข้าวอย่างแรกมาแล้ว
นะผัดเผ็ดหมูป่าครับ
อันนี้ของชอบเขาเลย
ที่นี่เขาเป็นหมูป่าจริงๆนะ
รู้ได้ไง
ก็เขาอยู่แถวป่า
<laughs> ไม่อร่อย
รสชาติจัดจ้าน
เหรอ
นี่คืออาหารที่สั่งมาครับวันนี้ได้เร็วเพราะว่าตอนเย็นๆแขกจะน้อยนะวันนี้แขกน้อย ก็มีผัดเผ็ดหมูป่า แกงปลาปลาคังไก่รวน
ปลาคัง
แล้วก็ปลาลากกล้วยนะฮะ
อันนี้อร่อยมากนะแนะนำ
แนะนำเลยนะฮะร้านนี้ไก่รวนนี่อร่อยมาก จริงๆแกงป่านี่เขาจะรสจัดมากนะครับถ้าเกิดใครไม่กินเผ็ดก็ บอกเขาหน่อยว่าเผ็ดน้อยนะเพราะนี่ก็บอกว่าเผ็ดน้อยแล้วแต่ก็ยังเผ็ดอยู่
อ๋อกินละ หมูป่าผัดเผ็ด อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
เยี่ยม ต่อไปเป็นไก่รวน
ไก่รวนเค็ม แต่ว่าไก่รวนเค็มที่นี่เขาจะแบบ หวานหวานเค็มไม่เค็มมาก อืมอร่อย
อร่อยฮะ รสชาติยังเหมือนเดิม
อืม
ต่อไปเป็นปลาลากกล้วย อันนี้ไว้จืดๆครับแก้เผ็ดหน่อย เพลินๆ
อืมอร่อยแล้ว
อือหือ เข้มข้นครับ
ดี
นี่
ไม่เค็มไม่ไอ้นี่เนาะรสชาติแบบดีเลยอะหวานเนาะเผ็ดน้อยเนาะดีอืม
เออ
เป็นไงร้านนี้
Very good
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม ใครที่มาการหรือว่าจะมาเที่ยวที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็แวะมาได้นะครับ ร้านพริกแกงนะจ๊ะ
วันนี้วันที่2เรามาหาร้านข้าวกิน วันนี้เป็นแบบติ่มซำนะคะ ร้านเข้ามาลึกมาก ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วร้านนี้นะ เป็นติ่มซำบรรยากาศดี
ก็ติ่มซำเขาโอเคครับ อาจจะแบบนานไปนิดนึงพนักงานอาจจะน้อย ช่วงนี้เนาะแต่ก็รสชาติอาหารนะโอเคนะ แต่ทางเดินอ่ะเอ้ยทางมาทางถนนมันลำบากไปนิดนึง
ทำไมมันมืด ประมาณนี้มาการ มากินกันได้ติ่มซำ ดีจ้า เขาสั่งอันนี้เอง ไม่ใส่โซดาลองกินดูหน่อยไหม
อืม
เป็นไงได้ไหม
ได้อร่อย
อันนี้ดีมากเลยอ่ะ ดี น่ารัก แก้วนี่ของใครอ่ะ
นั่นเลย
ของเขาเอง
สองแก้วเลยเหรอ ชื่อร้านอะไร
นี่ไง ลิกะ ริกะคาเฟ่
ไม่ใช่ไหลก้าเหรอ